สบายดีพี่น้องมื้อนี้อยู่กับ ไทยบ้านนอกคือเก่าเนาะ กินงูเฮาได้งูนี่เนาะ งูใหญ่ๆ งูใหญ่ๆนี่ ของของหายากของป่า คนอื่นเขาได้แล้วขายเฮาได้แล้วบ่ขายเฮากินเองเพิ่นว่า คนที่แบบอยากกินของแปลกมักของแปลกๆคนเดี๋ยวนี้เนาะ เขาบ่มักกินของที่แบบธรรมดา กินของแปลกๆเออ แห่งของแปลกแปลกแบบนี้แห่งมักและคนแบบเฮานี่เนาะกิน กินของในเมืองก็บ่มี กินแต่ของบ้านนอกนี่แหละ เอาเกล็ดมันออก เอาเกล็ดมันออกแล้วเฮาก็สิกินแต่หนังมันกับ เนื้อข้างในเนาะ
เอาเกล็ดมันออกก่อนเนาะทุกคน เวลาเรากินจะกินแสบเนาะนุ่มๆหน่อยนึงเนาะ โอ้เกลืออยู่ได้ฮะเยอะเว้ย
เอาหมอนใหญ่ๆแล้วนะโอ้ย
เหลือเว้ยมอนี่เว้ย
บ่ได้น้อยได้
พอดีป่ะ
บาดมันฮ้อนมันสิสุกเห็นแล้วมันโด่งออก
แปะเลยเนาะ
เอาหมอนใหญ่ๆนะ
แปะพอดีเลย
อิชนี่ ตาใจเลย แต่ไงจะได้ไปเลย
มามาช่วยได้ได้ดงเยี่ยมอ่ะ ได้ได้ปืดๆป่ะ ใส่ใบมะขามเนาะทุกคน ให้มันคักๆไว้
ดำบ่
ชิงเชื่อ
เออดำเลย
อันนั้นงูสิงดง
ดำแบบดำมาเลย
สิงดงเลยเนื้อ สิงดงเนื้อแน่นพี่น้อง
เฮาบ่รู้จักเลยงูมันหยัง
มันมันมันพึ่งพอได้บ่หรือบ่พึ่งได้
โอ้มัน มันหายใจใช้เฮาพูบอยู่
มันเก่งได้งูนี่นะ
โอ้งูนี่มัน
เก่ง
จับมาแห้นพี่น้อง
เด้อมาเด้อ
จับแห้นเลยเห็นตัวใหญ่ๆจับมาแห้นเลย
กำลังสีกกำลังสีกเนาะ
ใส่หยาน
บ่ใส่นี่ก่อน
ใส่นี่ก่อน ความเป็นจริง ความจริงก็คือความจริง
คือคือคือบ่เอาเสียงมาแต่พุ่น ไปอัดข้างในก่อนถึงเอาแต่
อืมเรียบร้อย
ภาพอยู่นี่
คุบใส่เลยผักเนาะ
ปรุงก้อนเลยครับ
ใช่เลย
เอ้ยใส่เลย
นั่นบอก
ครัวมีบ่
ข้าวคั่วบ่มี โอ้พอดีต้มสุกพอดีคำเลย
พอดีกินแซ่บ
ปรีปรีปรีกับ
พอดี พอดีอาหารแรงอาหารแรง
ตักเขาดี
กินแล้วกินแล้วอยากนอน
ได้แล้ว อืม
เนี่ยมอตุนจ้าบ่
และเอ็ดเอ็ดงานเอ็ดต่อ
เลยละเลยละ ตุนเอาเลยกระดมดีบ่
มามาพี่น้อง แซ่บ
นั่นได้เนื้อวูบ่ บ่แม่นเนื้องู
สแน็คสแน็ค
เนื้องูเนื้องู บ่แม่นงัวเด้อ โอ้ย
เค็มๆส้มๆนี่คักแหละ นี่นี่ท้ายนี่
มาเด้อมาเด้อทุกคน
เสียตอนต้มมั้ง
อืม
ต้มกระท้าย
Very good.
ต้มมันไม่เชื่อคือ
เออ
นั่นแหละจัง
โอ้
บ่แซ่บปานใด
เนี่ยมันมีแค่
โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปกินงูก็ จบส่ำนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะโอเคบาย